ครับผมนายสมพงษ์พรหมสิงห์ ครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่เก้า ตำบลสระใครอำเภอสระใครจังหวัดหนองคายครับ มีหน้าที่อยู่เวรยามตามที่ทางผู้ว่าราชการและท่านนายอำเภอ ให้มาอำนวยความสะดวกที่จุดนี้นะครับจุด จุดหลักๆของ อำเภอสระใครนะครับ ตรงถนนมิตรภาพอยู่ตรงนี้มี ทั้งหมดมี สี่หมู่บ้านนะครับ มีสี่หมู่บ้าน ต้อง ได้เปลี่ยนกันเข้าเวรนะครับเปลี่ยนกันเข้าเวรให้ความสะดวก กับ รถที่ผ่านไปผ่านมานะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะครับ เพราะว่าเจ็ดวันอันตรายทำทุกปีนะครับ ทำทุกปีนะครับ สภาพจราจรที่นี่ก็ รถเยอะนะครับรถเยอะเพราะว่ามัน เป็น ด่านหลักนะครับด่านหลักของ จังหวัดหนองคายที่รถผ่านมาจากกรุงเทพนะครับขึ้นมา ประชาชนรถหนาแน่นมากครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับยังไม่มีอุบัติเหตุนะครับที่ เขต อำเภอสระใครนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีอุบัติเหตุเพราะว่าเป็นวันที่สองนะครับ ได้เข้าเวรสองวัน วันนี้วันที่สองก็ ทาง ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าแล้วก็ทาง นายอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านก็ออกมาตรวจเวรประจำนะครับ เปลี่ยนกันมานะครับขอฝากก็ให้ คนที่มีสัญจรไปมาก็ต้อง ระมัดระวังตัวด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็น ทางหลักๆนะครับถนนมิตรภาพมันอันตรายเยอะนะครับ เพราะว่าจุดตรงนี้มันเป็นจุดระหว่างมันเชื่อมต่อระหว่าง จังหวัดอุดรกับหนองคายนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น ส่วนมากจะเป็นตรงยูเทิร์นนะครับที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามัน รถมันเยอะนะครับเพราะว่ามันจะเป็นที่ชุมชน ที่หนึ่งนะครับ